ครับวันนี้ ที เจ Farm ของเรานะครับก็จะมาพูดเรื่องของอา การเลือกอาหารของไส้เดือน หรือที่เรียกว่า bedding นะครับ ทางฟาร์มของเราเนี่ยใช้ bedding นะครับ ลักษณะของการแช่ก็คือแช่แบบกระสอบนะครับแช่แช่ทั้งกระสอบเลยนะครับเราก็จะเลือกทำตามลักษณะที่ที่ง่ายที่สุดจริงๆแล้วเราเคยเราเคยแบบว่าเปิดกระสอบและเทแต่ทีนี้มีปัญหาก็คือว่าน้ำจะไปอุดตันท่อเราก็เลยปรับ มาใช้วิธีการแช่ทั้งกระสอบนะครับระยะเวลาการแช่เนี่ยเราก็จะแช่ประมาณ สามวันถึงสี่วันประมาณ ห้าถึงหก น้ำนะครับก็อันนี้เราได้ทดลองมาหลาย หลายหลายรอบแล้วว่า เราควรจะแช่ที่เท่าไหร่ดีนะครับทีนี้แต่ละฟาร์มก็ไม่เหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้เลี้ยงที่ที่ ผู้เลี้ยงไส้เดือน มือใหม่ทุกทุกคนทุกท่านแล้วแต่ว่าใครจะแช่แบบไหนขอให้ทดลองก่อนนะครับอย่างน้อยๆสามวันถึงสามน้ำขึ้นไปแต่แต่บางที่ได้ มูลไส้เดือนมาจากแหล่งที่ดีที่เชื่อถือได้เนี่ยก็จะแช่น้อย นะก็แล้วแต่บางทีก็บางคนบอกว่าวันเดียวก็ได้สองวันก็ได้สามวันก็ได้ก็แล้วแต่นะครับแต่ของเราเนี่ยเราทำแล้วเราเทสแล้วทำมาหลายครั้งแล้วแล้วทีนี้เราก็ปรับดูแล้วว่ามันเหมาะกับฟาร์มเราที่เราจะทำแบบนี้นะครับแช่ทั้งลูกเลยนะครับพอแช่แล้วเนี่ยนะวิธีการเราต่อมาก็คือแช่กระสอบทั้งลูกเลยเวลาเทน้ำปล่อยน้ำน้ำก็ขี้วัวก็ไม่ไปตันที่ท่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แต่ละฟาร์มในระบบจัดการแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับพอเวลาขี้วัวเนี่ยเราก็จะเลือกขี้วัวมาจากแหล่งที่เราคิดว่า ได้คัดสรรมาแล้วนะครับของผมเนี่ยเลือกขี้วัวจากเจ้าที่ ไม่ค่อยมี หินไม่ค่อยมีก้อนกรวดแล้วก็จะมีฟางบ้างนี่ครับลักษณะเศษฟางแบบนี้ที่ปนมากับกระสอบของขี้วัวแต่ว่าผมก็คัดออกนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยก็ขาย bedding ด้วยแล้วก็ มีมีจำหน่ายที่เป็น bedding เลยด้วยและอย่างเราก็ใช้กับฟาร์มของเราเองเราเลี้ยงเองนะครับเพราะฉะนั้นเราคัดคุณภาพอย่างดีให้กับผู้ผู้ผู้ที่ซื้อของเราไปนะครับวิธีการเลือกเราก็เลือกมาจากแหล่งที่ที่เราคิดว่าแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับดูลักษณะของขี้วัวนะ อ่าก็ฟางก็มีครับผมอ่าอันนี้อันนี้ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับเศษฟางเศษอะไรแต่ว่าเวลาที่เราไปปั่นแล้วเนี่ยมันจะเกิดกลายเป็นว่าเป็นเศษฟางเยอะมันจะฟุ้ง นะครับมันจะฟุ้งแล้วอย่างหนึ่งเราก็อยากได้มูลไส้เดือนที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเราก็จะคัดออกตั้งแต่ตอนนี้เลย ก่อนที่เราจะไปให้ไปลงกระมังคัดให้ได้จำนวนที่เยอะที่สุด นะครับอาจจะมีติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรแต่เราก็คัดแต่ก็ต้องระวัง นะครับถ้ามีเศษหินเศษก้อนกรวดนะครับพวกนี้เป็นอันตรายต่อไส้เดือนเพราะว่าเวลาเราเข้าเครื่องร่อนเนี่ยเครื่องร่อนก็ มันจะไป กระทบกระแทกกับตัวไส้เดือนนะครับทำให้ไส้เดือนบอบช้ำหรือบางทีอาจจะตายได้ถ้าเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับระวังเรื่องของเศษก้อนกรวดพวกนี้ด้วยนะครับเราก็แล้วพอเวลาเอาออกกระสอบจากกระสอบมาเนี่ย เนื่องจากเราแช่ไว้หลายวันกระสอบอาจจะมีความชื้นอยู่เราก็จะมาผึ่งลมลักษณะนี้ก่อนนะครับผึ่งลมให้แห้งให้ให้ ให้ไม่เปียกนะครับให้ไม่เปียกก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ นะวิธีการเรื่องคร่าวๆนะครับหวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เลี้ยงรายใหม่นะครับยังไงก็ปรับใช้กันดูนะครับ แต่แต่ละฟาร์มก็แต่ละสถานที่ก็แตกต่างกันนะครับยังไงผู้เลี้ยงมือใหม่ก็ ค่อยๆปรับดูให้เหมาะกับตัวเรานะครับให้ลองทดลอง นะครับอยากให้ทดลองทำกันดูก่อนนะครับของของเราก็เราพยายามที่จะ ทำให้ง่ายระบบจัดการให้ง่ายต่อการเลี้ยงของเรานะครับนะโอเคงั้นขอบคุณมากครับสวัสดี